ที่หน้าจอเล็กๆข้างล่างนั้นใครเหรอ
อันนั้นไม่เกี่ยว
สมเกียรติโนมหารไม่ใช่วิญญาณ
โอ้โถผมนึกว่าวิญญาณ
ไม่ ไม่ใช่ชัตเตอร์นะ
คนสัมภาษณ์นักข่าวเราเออ
เออไม่ใช่ชัตเตอร์ถ่ายติดวิญญาณ
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่นะอ่ะคุณผู้ชมเอาเมื่อกี้ก็ดูวิเคราะห์กันหัวจะปวดแล้ว
โอเค เออ
มาดูข่าวนี้หัวจะปวดหนักกว่าจะเชิญคุณสองคนและคุณผู้ชมมาหัวจะปวดกับดิฉัน
เอามา
ข้อสอบเด็กนะ
อ่า
เป็นข้อสอบนะ
อืม
เขาถามว่าอะไรแล้วเด็กตอบว่าอะไรแล้วครูจะตอบว่าอะไรเนี่ยเอาไปดูหน่อยค่ะ
เออ
สามสิบคะแนนนะจ๊ะข้อสอบเนี้ย
เออ
คุณจูนคุณปุ้ยเคยเป็นกุ้งไหมเคยเป็นกุ้งปะ
ไม่ ไม่เคยนะครับ
ก็ต้องตอบเหมือนน้องอ่ะ
ไม่เคยนะ
ไม่เคยนะคะคุณครูขาอาจจะมีเพิ่มขึ้นมานะ
เออ คือถ้าตอบแบบนี้ถ้าอ่านอย่างนี้ก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะคำตอบแบดบอยหรือเปล่าเนี่ย
เออกวนกวนป่ะเอออะไรอย่างงี้เคยเป็นกุ้งมะเคยเป็นกุ้งหรือเปล่า
เออ กวนๆป่ะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่นะตั้งแต่เกิดมาก็เป็นคนตลอดเลยนะไม่น่าจะเคยเป็นกุ้งนะ เออ
เออ
โจทย์คำถามนี้คืองงกันไปตามๆกันนะคะแต่ในมุมครูครูก็ตรวจคำตอบแบบงงๆนะไม่รู้ตรวจยังไงเลยเอาปากกาสีแดงเนี่ยคือเขียนเครื่องหมายคำถามเอาไว้ตรงคำตอบของนักเรียน คืออย่างนี้คุณผู้ชมคุณผู้ชมคงยังจะงงอยู่จนถึงบัดนี้เพราะตอนแรกดิฉันก็งงมากๆนะคะเขาจะถามอย่างนี้เคยเคยกินกะปิเคยไหมกะปิเคยอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยกะปิเคยอ่ะเคยกินไหม
เคยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เขาจะ
ตกลงมันคือไอ้สองฝั่งเนี่ยมันเป็นสปีชีส์เดียวกันใช่ไหม
เขาจะถามว่าตัวเคยอ่ะ
เออ
เป็นกุ้งหรือเปล่า
อื
อ๋อ
คือตัวเคยเนี่ยอยู่ในสปีชีส์กุ้งเปล่าเรียกว่ากุ้งป่ะ
ม
เคยก็คือเคยดิตามความเชื่อของผมนะ
คุณคุณปุ้ยว่าไง
ใช่ เคยก็คือเคย กุ้งก็คือกุ้ง
ดิฉันก็เคยเข้าใจว่าเคยก็คือเคยกุ้งก็คือกุ้งแล้วปรากฏว่าคลิปนี้ไปโพสต์ใน TikTok ใช่ไหมเอาเดี๋ยวเล่าเรื่อง TikTok ให้จบก่อนเนาะเขาก็บอกข้อความบอกครูหัวจะปวดคนก็เลยมาแสดงความเห็นเป็นจำนวนมากเลยเนี่ยบอกเนี่ยก็ถูกของเด็กนะคะก็ไม่เคยเป็นกุ้งอะค่ะ <laughs> คนบอกตั้งคะแนนตั้งสามสิบคะแนนอะคำถามมันกำกวมนะคะครูถ้าตอบผิดคืออะไรเสียไปเลยสามสิบคะแนนเหรอเคยต้องมีคนนี้เขาบอกพูดถูกต้องทำแบบนี้บรรทัดบนต้องถามว่าเคยแล้วเว้นวรรค
เออ
เป็นกุ้งไหม
เอออันนี้มันติดกัน
เออเครื่องหมายคำถาม
เคยถูกมันก็งงสิ
อ๋อ
ถามว่าเคยเป็นกุ้งไหมหรออะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยมันต้องอย่างนี้ใช่ไหมเคยอยู่ในเครื่องหมายคำคำพูดเป็นกุ้งหรือไม่อ่าถูกไหม
เออ อย่างเงี้ยเข้าใจได้
อ่าภาษาไทยต้องเว้นวรรคแบบนี้แต่ที่เรามาเถียงเอาภาพเปรียบเทียบเคยกับกุ้งขึ้นมาอีกรอบที่เราเถียงกันเมื่อสักครู่เนี่ยว่าเคยเป็นกุ้งไหมดิฉันเนี่ยก็อยากจะรู้เหมือนกันดิฉันก็ถึงขั้นไปค้น Google นะ
เออยังไงตกลงยังไงเนี่ย
คือบางบางทฤษฎีเนี่ยเขาจะบอกว่าคุณเคยก็คือเคยกุ้งก็คือกุ้งแต่วิกิพีเดียเนี่ยซึ่งก็ไม่รู้เชื่อได้หรือเปล่าเนี่ยก็ไม่ได้ถูกเสมอไปนะเขาบอกว่าเคยเนี่ยเป็นกุ้งขนาดเล็กหลายชนิดหลายสกุลในสองวงมีทั้งเคยตาดำแล้วก็เคยตาแดงบางคนก็เรียกกุ้งเคย เอาไงล่ะ
โอ้ย
เออ
เราเอาไงล่ะ
ทำไมมันยากอย่างเงี้ยเออปวดหัวนะ
ฟังแล้วปวดหัวไหม
คือคือแต่ว่าเวลาเราไปซื้อนะกะปิอ่ะมันก็คือพอทำเสร็จปุ๊บมันกลายเป็นกะปิใช่ไหมคะคุณ
เออ
ถูก
แต่ว่าแม่ค้าจะบอกเลยว่าถ้ากะปิอร่อยนะต้องเคยอ่ะคุณนี่เคยได้ยินไหม
<coughs>
เออ
ต้องทำจากเคยนะมันถึงจะอร่อยอะไรแบบเนี้ย
พี่ผมไม่เคยได้ยินเลย
ไม่แต่ตัวมันก็เหมือนกันนะเขาบอกว่ามัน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 อยู่ในวงวงวานเดียวกันสกุลเดียวกันเปล่า
เออ
แต่จริงๆนะผมไม่สนใจนะจะเคยจะกุ้งนะ
อืม
ทำไม
ผมกินอย่างเดียวครับ
มันก็คือกะปิอ่ะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด